สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทย รักเมืองไทยวันนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เจาะลึกเกี่ยวกับความรักที่มีต่อประเทศไทยต่อผืนแผ่นดินไทย ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สำคัญในการที่เราจะช่วยกันขับเคลื่อน นโยบายในเรื่องของ Thailand 4.0 หนึ่งในภารกิจอันนั้นก็คือการที่จะทำงานยังไงให้ประเทศชาติเราได้มีการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าแล้วก็ ใช้อย่างประหยัดนะคะเพื่อที่เราจะมีทรัพยากรใช้กันได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และที่สำคัญก็คือความรู้หรือองค์ความรู้ในการที่เราจะเรียนรู้ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยหลักธรรมาภิบาล และนี่คือจุดหนึ่งค่ะที่เราอยากจะเชื่อมโยงต่อถึงวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อขับเคลื่อน Thailand 4.0 ค่ะแล้วก็วิทยากรกิตติมศักดิ์ของเรานะคะท่านก็อยู่ในแวดวงที่ดูแลงานทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารงานวิจัยคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ของมหาวิทยาลัย Mahidol นะคะนั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุระพัฒนเกียรติค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีดร.
สวัสดีครับ
เด่นชัยอัครเดชเดชา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ชัยค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงบทบาทหน้าที่ในการดูแลทางด้านของการพัฒนาแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมแล้ววันนี้อาจารย์ยังมีบทบาท
ครับ บทบาท
อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับ
ครับ ผู้บริหาร
ผู้บริหารระดับสูงซึ่งวันนี้ก็อยู่ภายใต้การบริหารจัดการนะคะของกรมทรัพยากร
ของกรมส่ง
กรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและ
เสริม ครับ แล้วก็ทราบว่าตอนนี้เนี่ยที่หลักสูตรที่ท่านอาจารย์ดูแลเนี่ยเปิดมาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
5 แล้วก็ดูแลโดยที่ว่าเชิญผู้บริหาร
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับในแต่ละองค์กร นะครับมาเรียน นะครับอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยจำได้มีโอกาสได้คุยถามท่านอาจารย์ว่าการที่เราเชิญผู้บริหารมาเนี่ยนะครับในแต่ละหน่วยงานมาองค์กรเนี่ยมาเรียนเนี่ยในหลักสูตรในเรื่องเกี่ยวธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อือฮึ
มีเหตุปัจจัยอยากจะอะไรอยากจะถามท่านอาจารย์อีกรอบหนึ่งฮะ
เรียนแล้วได้อะไร
เรียน เราได้อะไรครับ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
คุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับจริงๆแล้วหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เราจัดขึ้นมาเพื่อรองรับ ในการที่เราจะให้ผู้บริหารระดับสูงโดยเฉพาะของประเทศเราไม่
ค่ะ
ครับ
ว่าจะเป็นภาครัฐเองก็ตามนะครับภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่เราจะมีกระบวนการที่ช่วยกันคิดในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศเนี่ยให้มันสามารถมั่นคงและยั่งยืนนะครับได้
ครับ
ก็เลยโครงการนี้กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็เลยได้ร่วมกับมหาวิทยาลัย ENVIMahidol
ครับ
นะครับจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่
อืม
5 แล้วนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเชื่
ค่ะ
ครับ
อมโยงแนวความคิดของการจัดการปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม
แทนที่จะเป็นปัญหา เดี่ยวๆกลับกลายเป็นปัญหาที่เราต้องร่วมกันคิด
โอ้
ร่วมกันแก้ไข
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะได้มุมมองหรือแนวคิดจาก ผู้บริหารนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ครับ ครับ
แล้วก็ภาคประชาชนเข้ามาช่วยกัน ซึ่งแนวคิดในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยพอได้หลายแนวคิดขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มันทำให้ลักษณะของการแก้ไขปัญหาเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นรูปธรรมได้มากขึ้นนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญของหลักสูตร
คือ
ซึ่งคำ
นี้
ดึงให้คนนี่มาเข้าใจร่วมกัน
ถูกต้องครับ
อืม
ครับ
ที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าผู้บริหารนี่คือในระดับที่ เรียกว่าเป็นถึงขั้นอธิบดีรองอธิบดีหรือว่าเป็นระดับปลัดรองปลัดก็มีโอกาสที่ได้ ไปสัมผัสกับ ในพื้นที่ทุกๆพื้นที่ที่จะไปทำโครงการด้วยใช่ไหมคะ
ครับจริงๆเป็นผู้ตัวแทนของผู้บริหารระดับสูงของทุกๆหน่วยงาน
อืมค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอธิบดีรองอธิบดีขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วก็รองปลัด
ค่ะ
ครับ
ด้วยอะไรด้วยแล้วก็ผู้จัดการบริษัทนะครับที่เกี่ยวข้องที่มี
อืม
ค่ะ
ผลกระทบหรือได้รับผลกระทบจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศ
ครับ
นะครับเราก็ นำผู้บริหารเหล่านี้นะครับมาช่วยกันระดมสมองระดมความคิดว่าถ้าเรามีปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศเกิดขึ้นเนี่ยคือแต่ละผู้นำขององค์กรเนี่ยเขาก็มีแนวคิดของเขาเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นแนวคิดที่เป็นของใครของมันนะ
อืม
อ๋อ
ครับเป็นแนวคิดเดี่ยวๆนะครับแต่ว่าหลักสูตรนี้เรามุ่งว่าเราจะทำยังไงที่จะบูรณาการแนวคิดของทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ อือฮึ
อืม
เข้ามาช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหามันก็จะ
ค่ะ
ดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าเราเห็นอันหนึ่งค่ะว่านอกจากระดับที่อาจารย์พูดถึงว่าเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้นำชุมชน
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนที่ทำงานขับเคลื่อนในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างภาคประชาชนเนี่ยเขาก็จะมีผู้นำชุมชนของเขาผู้นำองค์กร
ครับ
ค่ะ
ของเขานะครับ
อือฮึ
ที่เขาจะมีลักษณะของแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรธรรมชาติของประเทศอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นมุมมองของภาคประชาชนโดยตรงแต่ทีนี้ถ้าเรามีผู้นำภาครัฐ
อืม
ครับ
ผู้นำภาคองค์กรภาคเอกชนเข้ามาร่วมกันคิดร่วมกันทำงั้นแนวทางก็จะเป็นลักษณะของการบูรณาการร่วมกันเหมือนกับการร่วมมือกันแทนที่เราจะต่างคนต่างคิด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับ
กลายเป็นต่างคนต่างที่จะระดมสมองเข้ามาช่วยคิดว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมของประเทศอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านอาจารย์ฮะเห็นในคลาสเรียนเนี่ย คือเรารับกลุ่มผู้บริหารเนี่ยที่มีความหลากหลายที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมแล้วทราบว่าพอในคลาสเรียนเนี่ยก็จะมีแบ่งกลุ่มในแต่ละกลุ่ม
อ๋อครับ
ซึ่งในแต่ละกลุ่มก็มีการแบ่งในเรื่องเกี่ยวผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันคะกัน คราวนี้ในรูปแบบการคะกันลักษณะตรงส่วนตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ประสบการณ์ในแต่ละท่านต่างกัน
ครับ
การที่จะหลอมลักษณะมันก็ต้องมีกระบวนการ อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการอันนึงอยู่ในหลักสูตรไหมฮะที่ในการแบ่งกลุ่มเพื่อมาหล่อหลอมกัน
ครับ ครับ จริงๆเราจะแบ่งกลุ่มประมาณ7กลุ่มด้วยกันนะครับแล้วเรา
ครับ
อือฮึ
ก็จะมีแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีตัวแทนจากทุกๆภาคส่วน นะครับทั้งภาครัฐบาลภาคเอกชนผู้นำองค์กรภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งภาคประชาชน
อืม
ครับ
ค่ะ
เข้ามาก็จะร่วมกันหมดเลยนะครับในแต่ละกลุ่มซึ่งจะกระจายในเรื่องของตัวแทนของหน่วยงานหรือองค์กร
ครับ
นะครับและแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้รับการมอบหมายให้ทำสารนิพนธ์
โอ้ครับ
อืม
นะครับในสารนิพนธ์ตัวนี้ก็จะมอบหมายในเรื่องของประเด็นของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่แต่ละกลุ่มนั้นสนใจเขาก็
อืม
อืม
จะไปนั่งปรึกษากันว่าประเทศไทยเราปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในยุค Thailand 4.0 เนี่ยซึ่งปัญหาของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญ
ค่ะ อือฮึ
ที่รัฐบาลให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเอาใจใส่ที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะมีแนวคิดว่าเขาจะคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาทรัพยากร
ค่ะ
ประเด็นไหน
อืม
ที่เขาสนใจแล้วก็คิดว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะวิกฤตสำหรับประเทศไทยซึ่งสอดคล้องกับของ
เช่น
อืม
Thailand 4.0
ค่ะ อย่างวันนี้ปัญหาขยะ
ครับ
ถูกต้อง
ก็ได้ถูกจัดมาเป็นวาระแห่งชาติ
วาระแห่งชาติใช่
อันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่วันนี้ถ้าหากว่ากลุ่มนักศึกษาได้มาช่วยกัน
อืม
วางกรอบแนวคิดในการที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ก็จะสามารถเอาไปใช้เป็นโมเดลในการ
ครับ
ปฏิบัติได้จริงจังใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ อือฮึ
มุมมอง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแนวคิดที่ค่อนข้างหลากหลายเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
มันพอมีแนวคิดหลากหลายเนี่ยก็มาพูดคุยกัน
อืม
ครับ
ว่าแนวคิดไหนที่มันน่าจะ มาประสบผลสำเร็จในการที่จะนำไปแก้ไขปัญหา
ครับ
นั้นทุกคนจะมีมุมมองของตัวเองพยายามที่จะเสนอบทบาทในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เกิดความแตกแยกอะไรกันนะครับทุกคนเสนอความคิดได้เต็มที่เลยแต่
อืม ครับครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยในกลุ่มของตัวเองเนี่ยจะต้องมาสรุป
อืมใช่
ว่าและแนวทางที่ดีที่สุดที่จะบูรณาการในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมประเด็นนั้นๆเนี่ย
ครับ
จะต้องทำอย่างไรบ้าง
อืม
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาทั้งรุ่น 1 2 3 4เนี่ยก็ได้แนวคิดที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติในหลักวิชาการเนี่ยเราก็จะมีแนวคิดหรือมุมมองอย่างหนึ่ง
อืม
แต่พอมีผู้ปฏิบัติหรือว่าผู้นำองค์กรที่มีมุมมองเฉพาะเรื่อง
ครับ
อือฮึ
ที่เป็นลักษณะเด่นของแต่ละองค์กรแล้วเนี่ยพอเขานำเสนอแล้วเรามารวมกัน
ครับ
มาพิจารณาร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะดีเบตกันนะครับพูดคุยกันถกเถียงกันได้เต็มที่เลย
ค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายเขาจะได้ข้อสรุปถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหา
อือฮึ
ครับ
ซึ่งออกมาเป็นรูปธรรมที่บางครั้งเนี่ยในบททางด้านบทบาททางด้านวิชาการเองเราก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ว่ามุมมองจากภาคประชาชนเขาก็มองอย่างหนึ่งภาคเอกชนก็มองอย่างหนึ่งนะครับและภาครัฐเองก็มีแนวคิดที่เป็นมาตรฐานของรัฐอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
แต่พอมารวมกันปั๊บเนี่ยมันออกมาเป็นแนวทางที่เหมือนกับ
บูรณาการ
บูรณาการทุกภาคส่วนแล้วก็ได้ข้อยุติว่าถ้าเป็น
อืม ครับ
อืม
ประเด็นของขยะเราจะจัดการยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือ มันเป็นมุมมองที่อาจจะคาดไม่ถึงในบางกรณีเหมือนกัน
หรือเป็นมุมมองใหม่ๆที่เกิดขึ้น
อืม
ใช่ครับ
มาตกผลึกแล้วใช่
เหมือนกับเอา
ใช่
ไหมคะ
ผู้สัมผัสธรรมชาติสิ่ง
อืม
ครับ
แวดล้อมจริงๆเนี่ยมาฉายภาพให้เห็น
ครับ
ค่ะอย่างนี้ก็
ใช่ครับ
ครับผม
จะเห็นเป็นกิจกรรมของนักศึกษาที่ได้มาร่วมกันแสดง แนวคิดในการที่จะพัฒนาโจทย์งานที่ได้ไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเขาค่อนข้างจะ
ค่ะ
active มากนะครับที่จะแลกเปลี่ยนกันแล้วเราก็พยายามที่จะให้มีตัวอย่างขององค์กรนะทั้งภาครัฐภาคเอกชนเองว่าเขามีแนวทางในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้ไอ้ตัวกรอบของการเรียนรู้เนื้อหาสาระที่เราพยายามมุ่งเน้นให้เขาได้นำไปใช้เนี่ยเรามีหมวดต่างๆที่เป็นเรื่องราวสำคัญที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างอะคะ
นะครับ คือปัญหาเนี่ยเราจะเอาเน้นปัญหาที่เป็นประเด็นที่ค่อนข้างวิกฤตของประเทศเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทั้งเป็นปัญหาในเมืองก็ตาม
อืม
ครับ
นะฮะหรือว่าในชนบทก็ตามหรือแม้กระทั่งในตัวทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ตามอย่างรุ่นที่แล้วก็มีปัญหาหมอกควันนะครับเขาก็พยายาม
ค่ะ อืม
ครับ
ที่จะแก้ไขปัญหากัน
ค่ะ
ปัญหาขยะปัญหาน้ำเสียปัญหาชุมชนลุกล้ำ
อืม
ค่ะ
พื้นที่สาธารณะนะครับในชุมชนเมืองสิ่งแวดล้อมเมือง
อือฮึ
นะครับในประเด็นที่จะทำยังไงให้เมืองเราเป็นเมืองน่าอยู่มากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือปัญหาในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่านะครับหรือว่าการที่จะใช้ไม้เป็นเชิงของเศรษฐกิจอย่างไรที่จะให้
ครับ
ค่ะ
สอดคล้องกับสภาพทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีซึ่งประเด็นปัญหาเหล่านี้นะครับก็จะเป็นปัญหาที่ได้รับความสนใจจากกลุ่มต่างๆ
อืม
อืม
ที่จะยกประเด็นปัญหาต่างๆว่าอันไหนมันคิดว่าน่าจะวิกฤตมากๆแล้วแล้วเราจะทำยังไงที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะแต่ที่ทราบมาอย่างเนี้ยเขามีกิจกรรมในการที่จะรณรงค์ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือแม้แต่ในการที่อาจารย์ให้โจทย์ลงไปทำนี่เขาก็ต้องไปที่แต่ละ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พื้นที่อย่างจริงจังใช่ไหมคะ
เขาลงพื้นที่คือจริงๆแล้วเวลาของเขาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
หลักสูตรก็เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างจำกัดอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ยังลงไปในพื้นที่กันนะครับไปต่างจังหวัด
อือฮึ ค่ะ อืม
ประเด็นของจุดก็คือว่าจุดไหนที่มันมีปัญหาค่อนข้างวิกฤตเขาลงไป
ครับ
ค่ะ
เลยนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีการในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา
เหมือนลงไปสัมผัสในพื้นที่จริง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าปัญหาจริงๆมันเกิดจากตรงไหนไปหา
ครับเข้าไปหาชุมชนเข้าไปใช่ครับ
อืม
ประชาชน
ใช่ครับ
หาปราชญ์ชาวบ้าน
อือฮึ
ใช่ครับ
พูดคุยกับคนบริเวณตรงนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นการทำให้เรา ได้ยกระดับพัฒนาตัวกลุ่มของคนกลุ่มนี้เพื่อให้เขาสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้กับปัญหาในพื้นที่ได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับพอเขาได้ solution หรือว่าได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยพอเขากลับไปองค์กรของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้นำระดับขององค์กรอยู่แล้วนั้นเขาก็จะถ่ายทอดวิธีการที่เป็นวิธีการหรือแนวคิดในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับไปสู่องค์กรของตัวเองว่าต่อไปเนี้ยองค์กรเราก็คงไม่ได้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ไปการแก้ไขปัญหาโดยลำพังแต่เรายังมีเครือข่ายเรายังมี
ครับ
ค่ะ
เพื่อนที่จะเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับมันเป็นแนวคิดที่มันเป็นการบูรณาการเหมือนกับเป็นเครือข่ายของผู้บริหารที่จะถ่ายทอดไปสู่องค์กรต่างๆ
อืม อืม
อาจารย์ฮะทราบว่าพอ งานวิจัยหรือผลสรุปเนี่ยที่ออกมาเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็รวบรวมเนี่ยมา
อือฮึ
เพื่อทางให้ทางราชการมาทำประโยชน์
ถูกต้องครับก็คือสารนิพนธ์ที่ได้มาแต่ละของกลุ่มเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะนำไปสู่ผู้บริหารของประเทศก็คือผ่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่จะนำแนวคิดนะครับตัวเนี้ยที่จะไปบูรณาการนำเสนอครม.นะครับถึงแนวคิดต่างๆถ้ามันบูรณาการแล้วมันไปได้กับทุกภาคส่วนนะครับแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มันค่อนข้างวิกฤตเนี่ยแล้วคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ในทางปฏิบัติเนี่ย
อือฮึ อืม อือฮึ
อืม
นะครับไอ้แนวคิดต่างๆเหล่านี้ จะส่งผ่านไป อย่างรัฐบาลนะครับที่จะนำแนวคิดต่างๆเหล่านี้ไปบูรณาการในการจะแก้ไข
อืม
แสดงว่า
ปัญหา
ผลงานที่เรามอบหมายให้แต่ละกลุ่มทำเนี่ยเมื่อเสร็จจากภารกิจในการทำงานจนสารนิพนธ์เสร็จแล้วต้องมานำเสนอซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ได้ถูกเก็บเป็นเอกสารอยู่ในชั้นแน่นอนถูกไหมคะ
ครับ อ๋อไม่ครับ ครับอันนี้จะส่งผ่านไปที่ผู้บริหารของ
ค่ะ
อืม
อือฮึ
ประเทศต่อไปนะครับ
ซึ่งก็จะส่งผ่านไปยังท่าน
ครับ
อธิบดีท่านปลัดแล้วก็ไปถึงท่านรัฐมนตรี
ใช่ครับเพราะว่าแนวคิดต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับมันเป็นแนวคิดที่โอกาสที่เราจะให้ผู้บริหารทุกๆภาค
ค่ะถึงท่านนายก อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนเนี่ยเข้ามาคุยกันพูดกัน
อือฮึ
อืม
เนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เข้าใจว่ามันจะเป็นประโยชน์
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยมันเป็นมุมมองที่ทุกภาคส่วนมองเห็นพ้องกัน
อืม
อืม
ครับ
เห็นวิธีการที่ตรงกันแล้วนะว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจะทำอย่างไร
แสดงว่าคนที่มาเรียนเนี่ยนอกจากได้ความรู้ได้ทำงานวิจัย
ค่ะ
ครับ
เป็นเชิงวิชาการแล้วเนี่ยยังมีส่วนเนี่ยช่วยทางด้านประเทศชาติในเรื่องเอางานตรงนี้เนี่ยนำเสนออย่างน้อยก็เป็นข้อมูลอ้างอิงที่เกี่ยวข้องกับคนที่ลงพื้นที่โดยตรง
อืม ค่ะ จริงๆมันจะมีที่ทราบข้อมูลก็คืออย่าง นักศึกษารุ่นพี่ๆเนี่ยนะคะทำเรื่องโครงการหมอกควันและไฟป่าแล้วก็ต่อมาถึงรุ่นที่แล้วจนปัจจุบันปีนี้ที่เราทราบข้อมูลในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องหมอกควันและไฟป่าเนี่ยมันสามารถที่จะลดจำนวนฮอตสปอตจากจำนวนที่
ครับ
ใช่ครับ
ปริมาณมากเป็น
อืม
อือฮึ
พันๆเป็นหลายร้อยเกือบพันค่ะพันฮอตสปอตเนี่ยเหลือถึงไม่ถึงหลักร้อย
ครับ
อันนี้มันเกิดจากเราเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็จะอาจจะมาจากตรงนี้ด้วยที่ว่า
ใช่ครับเพราะว่าผู้นำองค์กรที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าหรือหมอกควันเนี่ยนะฮะจากภาคประชาชนเองภาคเอกชนเองหรือแม้กระทั่งภาครัฐเองเนี่ย
ค่ะ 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 อือฮึ
ครับ
เขาก็กลับไปนะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็ช่วยกันนะครับที่เอานำแนวคิดตรงนี้เข้ามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหา
อืม ค่ะ
มันเป็นการร่วมมือกันทำในการแก้ไขปัญหามันก็เลยทำให้ ผลงานที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติมันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืม
อืม
เพราะในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของต่างคนต่างทำแต่ในปัจจุบันเนี่ยมาร่วมมือกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนผู้บริหารที่มาร่วมกันในหลักสูตรเนี่ยกลับไปแล้วเนี่ยก็จะรู้จักกัน
อืม
นะครับแล้วก็เชื่อมโยงการทำงานซึ่งกันและกัน
ก็เกิดเป็นเครือข่ายที่
ครับเป็นเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพและเข้มแข็งในการ
เข้มแข็ง ค่ะ
อืม
อือฮึ
ที่แก้ไขปัญหา นะครับ
อืมทีนี้ตรงนี้เนี่ยสำหรับรุ่นที่จะเกิดขึ้นนะคะที่มี พิธีเปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ 26 เนี่ยนะคะที่ผ่านมาที่
ครับ
มีท่านปลัด
วิจารณ์ครับ
กระทรวงนะคะท่านปลัดวิจารณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานใน
ประธาน
หลักสูตรนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้เราวางกรอบ การขับเคลื่อนเน้นไปในเรื่องใดคะสำหรับในรุ่นที่จะ เรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วกรอบ ของหลักสูตรนี้นะครับอย่างรุ่น5เนี่ยนะครับก็จะเป็นหลักสูตรที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงจากรุ่นที่ 1 2 3
ค่ะ ค่ะ
ครับ
4 มานะครับว่าแนวคิดก็คือจะคล้ายๆกันก็คือ
อือฮึ
หยิบประเด็นของปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศ
ค่ะ
อืม
มาเป็นโจทย์นะครับซึ่งท่านปลัดวิจารณ์เองเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะความร่วมมือ
อือฮึ
นะกับประเทศเพื่อนบ้านก็ตามกับต่างประเทศและระดับสากล
อืม
ค่ะ
ก็ตาม ซึ่งท่านปลัดวิจารณ์เนี่ยจะให้ความสำคัญค่อนข้างมาก เพราะว่าเราแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราแก้ไขปัญหาตามลำพังของประเทศเราไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นความร่วมมือที่มีการเชื่อมโยงกันมากขึ้น
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจากทุกภาคส่วนแล้วเนี่ยนอกจากระดับที่เป็นระดับท้องถิ่นนะครับระดับประเทศแล้วเนี่ยยังจะเป็นระดับที่มีการเชื่อมโยงไประดับที่เป็นเพื่อนบ้านของเราด้วย
อือฮึ
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดหนึ่งสำหรับรุ่นนี้นะครับที่จะให้มองมิติในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเป็นมิติที่เป็นภาพรวมของประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านไปด้วย
อืม ก็เป็นการ
ครับ
ครับ
โยงในเรื่องของการตอบรับนโยบายในเรื่องของ Thailand 4.0 ไปด้วย
Thailand 4.0 นั่นเองใช่
อืม
นี่ก็คือ
ครับใช่
เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างเรียกว่าเล็ก นะคะแต่คุณภาพคับแก้ว
ครับ ใช่
เพราะว่าเรียนกันไม่กี่เดือนเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ว่าเป็นหลักสูตรผมว่าเป็นหลักสูตรที่ทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาธรรมชาติอย่างมีธรรมาภิบาล
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
และตรงนี้เห็นว่าการที่เราจะเอากลุ่มคน หลายๆกลุ่มหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคองค์กรสาธารณกุศลมานั่งเรียนกันมีความแตกต่างกันในเรื่องของระดับ แน่นอนใช่ไหมคะคงไม่ใช่แบบเป็น
ครับ
ระดับ 49 40 ทุกคนหรือเป็นเจ้าของบริษัททุกคน ตรงนี้อาจารย์มีวิธีการในการให้เกิดการเขาเรียกอะไรคะ
หล่อหลอม
หล่อหลอมให้มีความแบบ ทุกคนถอดยศถอดทุกอย่าง
ความคิดมีกิจกรรม
ครับ
ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเรามีวิธีการในการละลายพฤติกรรมนะครับเราก็ต้องถอดหัวโขนออกมาก่อน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้ความเป็นคนไทย
ค่ะ
ของประเทศไทยนะฮะเท่าเทียมกันหมด
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีมุมมองที่ทุกคนเท่ามีสิทธิเท่าเทียมกันหมดเพราะฉะนั้นมุมมองก็จะออกมาในลักษณะที่เท่าเทียมกัน
อือฮึ อืม อืม
นะเสียงทุกเสียงเรารับฟังเหมือนกันหมด
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการละลายพฤติกรรม
อือฮึ
ถอดหัวโขน นะครับซึ่งเราทำมา4รุ่นเนี่ยค่อนข้างได้ผล
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนก็ตามแต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมีการ
อืม
แนวคิดที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ร่วมมือกันอย่างจริงจังเพราะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกๆสัปดาห์เลยนะครับทุกสัปดาห์ละ 2วัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
2วันเนี่ยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเรามีวิทยากรที่จะมาให้ ความรู้ประสบการณ์แล้วก็จะให้พวกนักศึกษาของเราเนี่ยแลกเปลี่ยนกับวิทยากรด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับซึ่งมันก็เป็นประโยชน์เพราะวิทยากรก็จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
นะครับในเชิงของวิชาการในเชิงของในเรื่องของบทเรียนต่างๆแต่ว่าพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยจะมีประสบการณ์ในการปฏิบัติ
อือฮึ
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแลกเปลี่ยนกับวิทยากรมันก็ทำให้มีการเสริมซึ่งกัน
อืม
อืม
และกัน นะครับตรงนี้
อันหนึ่งที่ทราบมาก็คือและเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดคือบางที่เนี่ยนักศึกษาหลายท่านไม่เคยคิดว่าจะมีความสวยงามอยู่ในมิตินี้ของประเทศไทยเ
อือฮึ
ยังไงครับพี่
พราะว่าลงพื้นที่ไป
อ๋อ
ได้ไปเห็นพื้นที่ที่มันหลากหลาย
อืม
หลากหลายในความงดงามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ผืนป่า
ครับ
หรือว่าในพื้นที่ที่เป็นชุมชนที่ห่างไกลแต่เขามีการพัฒนาในรูปแบบของโครงการต่างๆเพื่อให้เกิดการ
อืม
บูรณาการให้ใช้ทรัพยากรให้มีประโยชน์สูงสุด
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็อยากจะให้อาจารย์ได้ฝากไว้ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งในเรื่องของวันนี้ในการขับเคลื่อน Thailand 4.0 กับเรื่องของแนวคิดของธรรมาภิบาลทางด้านสิ่งแวดล้อมตรงนี้เนี่ยค่ะ
ครับ
ครับก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับจริงๆแล้วหลักสูตรนี้ก็เป็นเพียง
ค่ะ
เครื่องมืออันหนึ่งเท่านั้นเองเล็กๆที่เราพยายามหล่อหลอมให้ผู้บริหารของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ตาม
ค่ะ
ครับ
ภาคเอกชนก็ตามองค์กรพัฒนาเอกชนก็ตามหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะนำเสนอนะครับปัญหาตรงเนี้ยมาเป็นปัญหาระดับประเทศของทุกๆคนที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหางั้นผมอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันร่วมมือกันนะครับไม่ว่าเราจะเป็นภาคส่วนไหนก็ตาม
ครับ
อือฮึ
นะครับเราจะจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมีธรรมาภิบาล
อืม
ครับเน้นประเด็นในเรื่องของการมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเป็นหลัก
อืม ครับ
แล้วก็มาช่วยกันคิดช่วยกันทำในรูปแบบของการบูรณาการ
การมีส่วนร่วมอืม
ความร่วมมือ นะครับของทุกๆภาคส่วน ครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องของการจัดการในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติบนผืนแผ่นดินไทยนี้นะคะเราจะร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจะบริหารจัดการให้โดยใช้หลักธรรมาภิบาลอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนและแน่นอนค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือทรัพยากรเหล่านี้จะตกสู่ลูกหลานของเราเพื่อเป็นมรดกของแผ่นดินไทยตลอดไปได้อย่างไรนั่นคืออยู่ที่ทุกๆคนคนไทยต้องร่วมมือกันแล้วก็ประสานความร่วมมือนี้ให้เกิดเป็นศักยภาพและเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนสู่ Thailand 4.0 ด้วยค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุระพัฒนเกียรติเป็นอย่างสูงมากค่ะท่านก็
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นพลังหรือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนหลักสูตรดีๆให้กับ
เป็นคนหล่อหลอมเป็นคนเชื่อม
สังคม ค่ะ
ครับ
ให้คนในแต่ละมิติเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน
ค่ะเราก็เชื่อมั่นว่าหลักสูตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยองค์กรนะคะในการที่จะขับเคลื่อนแล้วสร้างคนดีๆขึ้นให้ในสังคมเพื่อไปช่วยกันต่อยอดในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยค่ะวันนี้ดิฉันฐานิยาพงศิรินะคะดร.เด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและรองศาสตราจารย์ดร.สุระพัฒนเกียรติลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์